เดี๋ยวนะ ใส่อะไรลงไปแล้ว
ใส่มะกอก
อ่า
ใส่น้ำตาล
แล้วก็
กูใส่ทุกอย่างอะแล้วค่อยตำทีเดียว
<laughs>
<laughs> อ้าวไม่ถูกเหรอ
ครั้งแรกปะเนี่ย
ครั้งแรก แล้วมันไม่ถูกเหรอ
มันต้องตำพริกก่อน
ฮะ
<laughs> ยังไม่ได้ตำพริกเหรอ
อืม
แล้วใส่พริกตอนไหน
ก็ใส่ตอนไหนกูก็ไม่รู้ กูก็คงจะแบบตำนัวๆกันไป มันไม่ต้องตำกระเทียมก่อนหรอวะ เออ
อันนี้อะไร
น้ำตาลเอ้ย ไม่ออกอยู่รถ
<laughs> มะละกอยังไม่ได้ตำเลย
ยังไม่ได้ตำไง อันนี้ทิ้งไหนไม่รู้
จะกินได้ไหมเนี่ย
ผมไม่รู้อะ อืม
ครั้งแรกของการตำส้มตำ
จริงๆนี่คือครั้งแรกในชีวิต น้ำมะนาวว่ะ
อ่ะมะนาวก็ใส่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออมันน้อยมั้ง <laughs> แล้วกระเทียมกูจะตำตอนไหน มันไม่ใส่กระเทียมได้ไหมวะแล้วพริกสองเม็ด
ถ้าอย่างนั้นนะเธอต้องเอากระเทียมกับพริกอะไปตำมันนู้นแล้วก็ตักมาใส่นี้
เออ
คนบ้าอะไรตำส้มตำส้มครกสามครก ใส่พริกกี่เม็ด
3 เม็ด
กระเทียม
ไม่รู้หยิบอะไรแล้วก็ใส่ อ้าวเรื่องพริกตรงไหนหรอพริกเหรอ
นี่คือ
แล้วปูมันต้องตำเลยไหม
<laughs>
<laughs> อ้าว
อ่าได้ได้
แล้วปูมันต้องตำได้ไหน
งั้นตำปูยังไง
ตำอยู่
ตำแหลกๆอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวมันก็ไม่ได้ตำอย่างนี้หรอ อ้าว มันต้องไงอ่ะ แล้วกูผิดเหรอ ปู
นี่คือ
ไม่ตำเหรอ อืม เอาแล้วนะ หอยเละอะไรกันเลย ฮะหอยนี้เขาที่หลังไม่ใช่เลยวะ
ใส่ทีหลัง
ฮะ
ใส่ทีหลัง
อ้าวมันก็เละอะไรวะ
ใส่ปลาร้ายัง
แต่แล้วหนึ่งช้อน พอไหม ว่าอร่อยเอาจริงอะ จริง มีเส้นน้ำปลา
ใส่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้ยังวะ กูได้ยังวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวทีหลัง
มีกุ้งด้วยนะ
มันเห็นแล้ว กุ้งใส่ทีหลัง พอ ว่าผงชูรสน้อยไปหน่อย
พ่อค้า
อืม
พ่อค้าส้มตำ
อ้าว
ชงมันได้เหรอ
มีช้อนไหมจะชิม
แค่นี้ ไปไหน
ช้อน
เอาแม่อาจารย์มาเหรอ
นี่อาจารย์
เธอมาตอนไหนเนี่ย
นี่นี่ ให้ตายเลยจอร์ด โธ่ โอ้ยตำขายได้เลยอร่อย อืม อันนี้เมนูส้มตำยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวใส่ โอ้ย ปะ
ถั่วแค่นี้เหรอ
หืม
ถั่ว
อะไรตัว
ถั่วลิสง
อ๋อ แดง ตำครั้งแรกเดี๋ยวเราไปชิมดูว่าอร่อย มาดูว่าอร่อยไหมครับ เป็นไง เป็นไง
อืม อร่อย
เป็นไงเรียกตำครั้งแรก ไม่ยาก แต่อร่อยด้วย
อร่อยจริง หอมด้วย
อืม อืม เคี้ยวหอยไม่ขาด กรามไม่มีแรง
อืม
เนี่ย
ว่า
ได้ไหม
ได้
อืม
ได้ได้
ได้ไหม
มันใส่กระเทียมเยอะไปหน่อย
ก็ไม่กินกระเทียมเองอ่ะ
แต่ปูเขาไม่ได้ใส่เป็นตัวแบบนี้นะ
อ่ะกล้วยของบางร้านเขาได้เป็นตัวอย่างนี้
เขาใส่เป็นตัวแต่เขาจะฉีกออกจากกันก่อนแล้วเขาใส่เขาไม่เอา
อืม กล้วยบางร้านเป็นตัวกูต้องไม่ได้ขายเอง เยอะแยะ
หมายถึงกระดองปูกับตัวปูอ่ะเขาไม่ได้ใส่ไว้ก็ตำโป๊กโป๊กโป๊กอย่างนั้น
เข้ามา
เขาต้องฉีกเอากระดองกับตัวเนี้ยออกจากกัน
ใช่เหรอ
อืม
บางร้านก็เห็นอย่างนี้นะ